เกินกว่าจะห้ามใจเธอน่ารักขนาดเนี้ยเธอให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยเธอให้ไปรักใคร Oh baby เธอขอร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไปแต่ชอบมาทำให้แค่
ฮัลโหล เปิดไมค์ดิ ฮัลโหล เป็นไรอะเงียบทำไมอะ
อ๋อ ไม่ได้เป็นอะไร เปลี่ยนชุดแป๊บนึง
แล้วมึงดูมันดิไอ้มิ้นแม่งเป็นเหี้ยอะไรอีกก็ไม่รู้ กูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไอ้เหี้ยจู่ๆมาโมโหให้กูไอ้สัตว์แล้วมาถามกู ถ้าเจอใส่ใจเขามากพอเธอจะรู้เองว่าเขาเป็นอะไร กูไม่ใช่พระพุทธเจ้านะไอ้เหี้ยที่จะได้ตรัสรู้เองไม่ได้ทุกเรื่อง
Surprise, motherfucker.
อุ้ยแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอคะที่รัก แต่งตัวน่ารักจังเลย
ควย
ตัวทำอะไรคะ
นั่งคิดอยู่เนี่ย หาวิธีเลิกกับมึงอยู่เนี่ยเบื่อจะทนไม่ไหวละ
เอ้าแค่ตัวบอกเลิกเขาเขาก็จะเลิกให้ตัวแล้ว
เออ แล้วเลิกกันเถอะ
เออ เลิกก็เลิก
ไม่
ไม่ทำไม ตัวบอกเลิกเขาแล้วน่ะ
ต้องตอบว่าไม่เลิก
ไม่ ตัวบอกว่าเลิกเขาก็ต้องบอกว่าเลิก
เลิกก็คือไม่เลิก ไม่เลิกก็คือไม่เลิก บอกเลิกต้องตอบว่าไม่เลิก
ไม่ บอกเลิกก็ต้องบอกว่าเลิก
DJ Bon Bon Remix.
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอนข้าง จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นอุ่นใจ
จะคอยเป็นคนดูแลเวลาที่เธอนั้นไม่สบาย จะคอยอยู่เคียงข้างกายส่งไลน์บอกเธอว่าฝันดี
จะคอยเป็นบอดี้การ์ดจะยอมเป็นตัวประหลาด แล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม
Dis pas les choses, tu me dis pas les choses. Allo, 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 elle dit, je deviens paro, paro, paro.